ก็เป็นงานที่ดูชิลกว่าที่ผมคิดนะเนี่ย ถึงจะระแวงตรงไงนั้นนิดหน่อยก็เหอะ โอเคเลยดีครับทุกคนผม Domerlost ตอนนี้อยู่เกม Twisted Toys ตัวเกมก็จะเล่าถึงตัวเราที่ทำงานแพ็คของในโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็ฟังดูธรรมดาไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ แต่ผม spoil เลยแล้วกันมันมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน เกมที่ผมมีมาเล่นมันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แค่เห็นไอ้ตุ๊กตาที่มันอยู่ตรงหน้าเข้าเกมก็น่าจะรู้ละว่าเรากำลังเจอกับอะไร งั้นก็เข้าเกมครับ โอ้โห เข้าเกมมาอย่างนี้ อ๋อ ตรงนี้เป็นหน้าคอมพิวเตอร์ของเรา ตอนแรกก็นึกว่าแม่งโดนมัลแวร์แดกไปละ มีอีเมลส่งเข้ามาหาเราครับ ส่งมาจากคนที่ชื่อว่าคิซึนะอุ้ยแปลว่าสุนัขจิ้งจอกหรือเปล่าอันนั้นคิซึเนะ สวัสดี เรายินดีที่จะแจ้งให้คุณทราบนะ ว่าคุณได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งบรรจุสินค้าค้างคืนที่ Nightmare Toy Store ขอแสดงความยินดีด้วยนะ โอ้โห นั่นชื่อ ชื่อร้านเลยนะ ชื่อเป็นมงคลมากเลย งานหลักของคุณคือบรรจุของเล่นลงในคำสั่งซื้อของลูกค้าในตอนกลางดึก เรารอคอยที่จะให้คุณช่วยเราสร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้าด้วยกล่องที่คุณบรรจุทุกกล่องนะ แล้วก็มีเราเลือกกดยอมรับหรือปฏิเสธ ก็เป็นจดหมายให้เรา ก็เป็นจดหมายบอกว่าเราได้งานแล้วครับ ถ้าผมกดปฏิเสธอ่ะ กดอย่างอื่นบนหน้าจอได้ไหมเนี่ย อ้าวแม่งออกเลย อ่ะครั้งนี้ไม่เล่นละ ยอมรับงานก็ได้ วันที่หนึ่ง โอ้ ครับหนึ่งดวงเลยผมคิดเอง ภารกิจของเราคือไปหยิบกล่องเปล่ามาครับ กล่องเปล่ากล่องเปล่า เดี๋ยวขอสำรวจกันก่อนได้ไหมเพื่อน ชอบเฮีย เอ๊ะ กด เปิดเพลงได้เหรอ อุ๊ย เปิดไฟฉายได้ อ๋อ แล้วผมก็ลืมบอกไปเลยครับว่าตัวเกมนี้ยังเป็นเวอร์ชัน demo นะ ไม่ใช่ตัวเกมเต็มเต็ม เอ่อ เอาเว้ย กดได้ มันบอกให้เรา อ๋อ ต้องหยิบกล่องอันนี้เหรอ ต้องกดตรงนี้หรือเปล่า อ่า นี่ไง ของมาแล้ว หลังจากนั้นเราก็เอาของเล่นมาใส่ในกล่อง ของเล่น ของเล่น มันอยู่ตรงไหนอะ ของเล่นหนึ่งศูนย์สองห้า เอ่อ ฮะ ห้องนี้ โอ้ ประตู มันกระแทกหน้าผมโอ้ยตกใจตุ๊กตาบ้าอะไรเลย โยนทิ้งดีไหมเนี่ย ตรงนี้เป็นระบบอะไรวะ กดได้ไหม กดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ระบบเปิดปิดไฟเหรอ ของเล่นเราจะรู้ได้ไงว่าของเล่นไหนที่เราควรใส่ เดี๋ยวผมต้องเดินไปลึกกว่านี้ เปิดได้เหรอ เปิดไม่ได้ครับ อ๋อ อยู่นี่ไง หาตั้งนาน อปฏิโถเว้ย เมียวเหมียวน่ารัก แล้วเราต้องเอามาใส่หมดเลยหรือว่าไง ผมว่าเอากล่องนี้ส่งไปแทนเลยดีกว่านะ แล้วหยิบหยิบได้ทีละชิ้นด้วยอ่ะ เต็มยังเนี่ยเฮ้ย เต็มแล้วปะ หลังจากนั้นแล้วก็ใส่ถั่วเหรอ อะ พีนัทหรือมันมีความหมายอื่นวะนอกจากถั่วเนี่ย อันนี้เหรอ อ๋อไอพีนัทก็คือไอ เม็ดกันกระแทกครับฟองกันกระแทกไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะแล้วก็ปิดกล่องครับ อ่ะแล้วก็เอาเข้าไอตัว เครื่องส่ง เครื่องนี้เหรอ เอ๊ะเครื่องไหนอะ ต้องวางตรงนี้ก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไงอ่านี่ไง โอเคของทุกอย่าง teleport ได้แอนิเมชันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ภารกิจต่อไปของเราคือหยิบแพ็กเกจของเล่นใหม่จากทางเดินครับแล้วก็มาวางไว้บนชั้นวางของในร้านและเปิดมันออกมา แล้วชิ้นไหนอะ ไม่ใบ้กันหน่อยเออ ตุ๊กตานี่โคตรน่ากลัวเลย เด็กมันชอบอย่างนี้จริงเหรอวะอ๋อ อยู่นี่เหรอกดย่อได้ไหม โอเคย่อได้ แล้วก็มันมาวางไว้ตรงนี้ ใช่หรือเปล่าใช่แล้ว แล้วก็เปิดมัน เราต้องแพ็คของเล่นให้ถูกต้องเราไปส่งครับกดนี้ก่อน อันนี้คือถูกแล้วใช่ไหม มันต้องใส่กี่ตัวหกตัวเหรอ มืออีกข้างเอาถือก็ได้นะเพื่อน ไฟฉายวางไว้ก่อนก็ได้ ออกตัวแล้วเต็มยัง น่าจะเต็มแล้วนะผมว่า แล้วก็ใส่ตัวถั่ว ปิดกล่องวางไว้บนนี้ แล้วก็ส่ง วัดออเดอร์ ที หนึ่งศูนย์สองห้า อ๋อผมลืมดูเลขออเดอร์เลย โอเคโอเคเราส่งผิดครับ เอ้บ้าเอ้ย เราก็ลืมดูหน้าจอเลย ได้แล้วเว้ย ต่อไปก็ออเดอร์เดิมครับ แต่มันส่งสองกล่อง กล่องแรกแล้วกันอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้เหมือนตัวผมกระโดดเด้งเลย แล้วก็กล่องที่สอง ไปเลยเพื่อน อ่ะเอ้าผมดูเลขออเดอร์ผิดเหรอ ไม่ใช่ตอนแรกมันเป็นหนึ่งศูนย์สองห้าเหมือนกันเหรอ ไอ้อันนี้ ใส่ไป สองสองงี้เหรอแบบนี้หรือเปล่า คละคละกันอย่างนี้ อ่า ผมว่าใช่ อ่ะ เติมถั่ว ปิดฝากล่อง ครั้งนี้ต้องได้แล้วล่ะ เฮ้ยได้แล้วว่ะ ต่อไปก็ลูกแมวครับ ส่งตุ๊กตาแมวเหมียว ก็เป็นงานที่ดูชิลกว่าที่ผมคิดนะเนี่ย ถึงจะระแวงตรงไหนนั้นนิดหน่อยก็เหอะ โอเคเลย โอ้พระเจ้าเราต้องไปเปิดไฟ อย่าเด้อเอ้ยโอ้ตกใจแสงไฟเอ้ย โอ้ยประตู fuck ประตูบ้าเลยเนี่ย เอ้ยเปิดไฟโอเค เฮ้ยไม่หายได้ไงอ่ะ ปกติต้องหายแล้วดิตามบทอ่ะ เรามาทำออเดอร์ของเราต่อดีกว่าครับทางนี้ก็ใส่น้องแมวกับน้องแกะ แบบคละค่ากันไป เติมถั่วปิดฝากล่อง วาง กดส่ง สีเขียวเยี่ยม แล้วโกดังเรามีของเล่นตั้งเยอะแต่ส่งแค่สองอย่างอะเพื่อน อ่ะ หรือมันเป็นสินค้าขายดีวะ ว่าแต่ที่บริษัทเขาจะให้ผมทำงานที่นี่คนเดียวจริงดิ ถ้าผมขโมยของขึ้นมา จะไม่มีใครมาดูแลหน่อยเหรอ โอเคเมื่อกี้มันเพลงมันเงียบไปผมคิดเองแหละ เสร็จแล้วปะถึงเวลาเลิกงานของเราแล้วครับให้เราไปปิดไฟแล้วก็ปิดไอ้เครื่องจัดส่งครับ อันนี้ต้องปิดไงเดี๋ยวเพื่อน ปิดตรงนี้เหรอ นี่ปะ โอเค โอเคแม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะ ขอถอนคำพูดแล้วกันนะ อย่างน้อยเปิดไฟสักที่สองที่ไม่ดีกว่าเหรอ ไปแล้วนะ จะตามกูมานะโอเควันที่สอง โอ้ ฉันไม่มีเวลานอนเลย เหนื่อยขนาดนั้นเลยเพื่อน และประตูเมื่อวานผมเปิดทิ้งไว้มันก็เปิดไปทิ้งไว้อย่างนั้นเหรอ โอเคยังอยู่ด้วยโอ้ว้าว โอ้ my god โต หายไหมไม่หาย เปิดวัด เมื่อกี้ เมื่อกี้มึงเล่นไฟเหรอ่ะเดี๋ยวกูเล่นไฟเอง quest ของเราคือไปเอาของเล่นใหม่ครับไอทีหนึ่งศูนย์สองสองไปที่ห้องเก็บของและหยิบแพ็กเกจของเล่นมาแล้วนำไปวางไว้บนชั้นวางของหรือว่าตรงนี้ เฮ้ย เปิดให้เราสำรวจแล้วเหรอ ว้าว โอ้โหเปิดเราสำรวจกว้างกันนะเนี่ย ห้องเก็บของชั้นนี้ครับ พี่เปิดไฟหน่อยก็ดีนะ อ่าฮะ ทีหนึ่งศูนย์สองสองเหรอ อ่ามันเรียงเลขให้ผมหรือเปล่าเนี่ย อ่าฮะนี่ไง ไปดีกว่า มันไปสำรวจต่อได้ไหม ไปไม่ได้แล้ว โอเคทางข้างหน้ามันมืดกว่าที่ผมคิดแฮะ มาแล้วครับมาหาที่สว่างแล้ว เอามาวางไว้ตรงนี้ อันนี้เป็นอะไรอ่ะวิอะโวคาโดเหรอ น่ารักอย่างเลยฮะ เรามาทำออเดอร์ของเราดีกว่าครับ ออเดอร์ ที หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง เติมถั่วแพ็คของแล้วก็ส่งไป โอ้ ครั้งนี้ก็ค้ากันเยอะเลยแฮะ มีทั้ง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งหนึ่งสอง ศูนย์เลยเลยเลยลิ้นพันในบ้าเอ้ย หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง หนึ่งศูนย์สองสอง ทั้งสองเลยครับ มันต้องค้ากันแบบนี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาให้กดผิด ผมว่าจะถูกนะ อ้าวได้ เติมถั่ว แพ็ค ใส่ ทง speedrun กดดีวะ โอเค ให้เราไปปิดไฟ ปิดตัว machine เครื่องส่งของ โอ้ เตรียมวิ่งครับ เฮ้ย สวิตช์ไฟมันดูเลมัน delay อะทุกคน เฮ้ย เหมือนมันตาแดงด้วยหรือเปล่า วิ่ง วิ่งสุดชีวิต โอ้ อ้าว What ขอบคุณที่เล่น demo นะ เกมอยู่ในช่วงพัฒนา ถ้าคุณอยากทราบข่าวสารของเกมในอนาคตแล้วก็สามารถติดตามเราผ่านช่องทาง Steam ได้เลยนะ แล้วก็สิ่งที่จะเพิ่มมาในตัวเกมเต็มครับ ก็มีของเล่นที่หลากหลายมากขึ้น คำสั่งซื้อประเภทใหม่ รายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์สยองขวัญและบรรยากาศต่างๆเพิ่มเติม เจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังร้านขายของเล่น แต่บรรยากาศมันก็สำหรับผมพาหลอนมากเลยนะ มันแบบมันเงียบมันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยอะโดยเฉพาะไอ้ตุ๊กตานั่นอะปกติผมไม่คนไม่ชอบไอ้ตุ๊กตาผีนั่นอยู่แล้วไง แต่ผมก็ว่ารอดูในตัวเกมเต็มดีกว่านะอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมามากกว่านี้ก็ได้ ถ้าสนใจเกมเต็มของผู้พัฒนาก็ไปรอดูใน Steam กันได้เลยนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะกับเกม Horror อีกหนึ่งเกมนะ ใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยล่ะ มีตรงไหนอยากบอกอยากแชร์หรือมีเกมมาแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละและเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ